เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนอาชีพของ class หนึ่งภายในเกม Lineage ทู ซึ่งตัวละครภายในเกมก็จะแบ่งกันออกเป็นหลายเผ่าหลายอาชีพให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนอาชีพของเผ่ามนุษย์สาย fighter กันนะครับโดยจะมีทั้งหมด สาม อาชีพ คืออาชีพ Knight Warrior และ Rogue นั่นเอง โดยในคลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับโดยก่อนที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนอาชีพกันได้นั้น เพื่อนๆต้องมีเลเวลตั้งแต่เลเวล สิบแปด ขึ้นไป ถึงจะสามารถรับ quest เปลี่ยนอาชีพได้ แต่ก่อนจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มเปลี่ยนอาชีพกับอาชีพ Knight เริ่มรับ quest ได้ที่ เอ็น พี ซี เซอร์คาเรลเวสเพอร์ที่หมู่บ้านปราสาทกูดิน แล้วเขาจะให้เราหาเหรียญของคุณนางจำนวน สาม เหรียญจากทั้งหมด หก เหรียญนะครับ ซึ่งในไกด์นี้จะแนะนำวิธีการหาเหรียญ สาม เหรียญแบบง่ายๆ ไม่เดินทางไกลเมื่อเรารับ quest มาแล้ว ให้เราเดินทางไปที่หมู่บ้านปราสาทกูดิโอ เพื่อมาคุยกับ เอ็น พี ซี หัวหน้ากองทหารยามบาเทีย แล้วเขาจะให้เราโจมตี monster โจร bugbear เพื่อหา item สร้อยคอ bugbear จำนวน สิบ ชิ้นไปให้กับเขานะครับ พวกโจร bugbear จะอยู่ทางด้านขวาของเมือง ให้เดินตามผมมาได้เลยครับเมื่อได้ไอเทมครบแล้ว ให้เราไปส่ง quest ที่ เอ็น พี ซี หัวหน้ากองทหารยามบาเทีย แล้วเราก็จะได้เหรียญของขุนนางเหรียญแรกมาแล้วนะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆ warp มาที่หมู่บ้านปราสาทกูดิน เดินมาทางซ้ายของเมือง จะเจอกับหัวหน้ากองทหารยามเบสิก ให้กดรับ quest กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลย เขาจะให้เราโจมตี monster แมงมุมพิษยักษ์ เพื่อหาไอเทมขาของแมงมุมพิษยักษ์จำนวน ยี่สิบ ชิ้น ในส่วนของเหรียญที่สองและเหรียญที่สามให้รับ quest มาพร้อมกันได้เลย เพราะ เอ็น พี ซี อยู่หมู่บ้านปราสาทกูดินเหมือนกัน และตี monster ใกล้ๆกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินเข้ามายังภายในวิหารไอฮัสซัส แล้วมาคุยกับนักบวชใหญ่เลเวียนเพื่อรับ quest นะครับ เขาจะให้เราโจมตี monster ลังลิซัสแมนเพื่อหาไอเทมโทเทมของลังลิซัสแมนจำนวน ยี่สิบ ชิ้น จากนั้นก็ให้เราออกไปกำจัด monster กันได้เลยครับ โดย monster ทั้งสองตัวจะอยู่บริเวณเนินกังหันลมเพื่อนๆสามารถเดินมาทางด้านล่างของเมือง หรือจะซื้อ warp จาก gate ภายในเมืองก็ได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆรวบรวมไอเทมทั้งสองชิ้นครบจำนวนแล้ว ก็ให้เรานำไปส่งกับ เอ็น พี ซี ทั้งสองตัวได้เลยครับ แล้วเราก็จะได้ไอเทมเหรียญของคุณนางจำนวนทั้งหมดสามเหรียญแล้วนะครับ จากนั้นก็นำเหรียญทั้งสามเหรียญไปส่ง quest ให้กับ เอ็น พี ซี เซอร์คาเอเวสเพอร์ เลือกข้อสอง จากนั้นเราก็จะได้รับไอเทมดาบพิธีกรรม เท่านี้ก็จะเป็นอันจบ quest แล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นการเปลี่ยนอาชีพ ให้เราเดินเข้าไปยังภายในสมาคมนักรบ แล้วคุยกับ เอ็น พี ซี Grandmaster Ramos เลือกหัวข้อแรกนะครับ จากนั้นเลือก Human Knight เราก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight ได้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพคลาสที่หนึ่งของอาชีพ Knight ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ ยืนงงเพราะหลงทาง แต่ที่ยืนข้างๆเพราะหลงเธอ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ